อันนี้เป็นตะกรุดโสฬสมงคลนะครับ เป็นไซส์สาลิกานะครับ ด้านนอกเนี่ยนะครับเป็นตะกรุดโสฬสนะครับ ด้านในเป็นยันตรีนิสิงเห ซึ่งเป็นฉบับของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ผมได้นำตะกรุด ของพระเกจิอาจารย์นะครับ เป็นร้อยร้อยปีนะครับ ตะกรุดของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ตะกรุดหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ตะกรุดหลวงพ่อกัน ตะกรุดของพระเกจิอาจารย์นะครับ ในเมืองไทยเราเนี่ยประมาณพันกว่าดอก และตะกรุดทุกดอกนะครับที่เรานำมาหลอมนะครับ มีค่านิยมในวงการพระนะครับ เป็นของสะสมและเป็นของเก่า ซึ่งแต่ละดอกนั้นมีความหายากนะครับ อายุเป็นร้อยร้อยปี ผมได้จัดพิธีพีกรรมชนวนมวลสารนะครับ ก็คือพีมวลสารเนี่ยคือการขอขมาครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่ท่านได้สร้างตะกรุดเอาไว้ แล้วเราได้นำตะกรุดของท่านไปตามหาตะกรุดเก่าทั้งหมดเนี่ยมาหลอมรวมกันเป็นพันดอกนะครับ แล้วผมได้นำตะกรุดทั้งหมดเป็นพันดอกนะครับ หลอมรวมใส่เบ้าเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาเนื้อตะกรุดทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยนะครับ มารีดเป็นแผ่นมาทำเป็นตะกรุดรุ่นนี้นะครับ วันนี้ผมจะเปิด ให้สั่งซื้อนะครับ ตะกรุดสาริกานะครับ โสฬสแล้วก็ไตรสรณคมน์ ก็คือ2แผ่นอยู่ในดอกเดียวกัน ราคา699บาทนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อที่ตะกร้าใต้คลิปนี้ได้เลยครับ